เรามารับสินค้าครับ วันนี้เราจะรับสินค้าอะไรบ้างครับท่านผู้ชม ตอนไหนก็ครับ กี่ร้อยก็
126 ครับ
น่าจะเป็นอัน ครีมเชื่อมครับท่านผู้ชม126 บาท น่าจะเป็นครีมสำหรับ จับลวดเชื่อมครับ26 บาทใช่ไหม ต่อไป หาเหรียญก่อนครับท่านผู้ชม เอาไปทอนดีกว่าน้องง่ายดี <laughs> ท่านผู้ชมทอนดีกว่าง่ายดีคุณน้องรอนาน น่าจะเป็นครีมนี่ครีมคีบ ลวดเชื่อมมาไวครับสั่งวันเดียววันที่3มาแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม จากเคอรี่ครับ ทอนนะครับเอาไปไม่ เอาไปเหรียญ10เอาเหรียญ10ให้คุณน้องไปครับ เราเอาเหรียญย่อยมา <laughs> เดี๋ยวเราไปดูแกะดูข้างในครับท่านผู้ชมว่า หน้าตาเป็นยังไงครับวันนี้ครับ คุณน้องไปแล้วครับเราเก็บเงินเก็บทองครับท่านผู้ชมไปดูข้างในว่าเป็นอะไรบ้างครับ มาต่อคลิปกันเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ลืมออกก็ลืมบอกช่วงนี้เป็นรับสินค้าของ Lazada ครับสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าจะไปรับสินค้าก็ต้องใช้แมสเนี่ยครับผ้าปิดปากตลอดครับว่าช่วงนี้ลำบากมากเลยครับท่านผู้ชม ผมขอกินกาแฟหน่อยครับวันนี้ก็เวลาก็ประมาณ 14 นาฬิกาหรือ 2 โมงเย็นแล้วครับท่านผู้ชม มาดู สินค้าที่เราสั่งเมื่อ สินค้าเจ้าตัวนี้ จำได้ว่าสั่งวันที่3วันนี้วันที่4ครับวันเดียวมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็ใส่สมัยนี้เขาใส่นี่มาครับนี่กันกระแทกเป็นพวก พลาสติกที่เป็นลมๆอยู่นะครับ เราไปดูข้างในครับว่า มา ทำไมถึงไวนะสั่งมา ผม จาก Lazada สินค้ามาจากจังหวัดอะไรเอ่ย ไวจังครับท่านผู้ชม วันเดียวเองครับ อ๋อถึงว่านะครับท่านผู้ชม สินค้าอยู่ที่พิษณุโลกโอ้ไวครับพิษณุโลก พิษณุโลกก็ ห่างจังหวัดน่านประมาณ300 โล ได้ครับ ถึงว่าครับถ้าสินค้าอยู่ใกล้นี่นะครับ จะมาไวครับ ถ้าสินค้าอยู่แถวกรุงเทพก็ไวนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าสินค้าอยู่ต่างประเทศนี่น่าจะช้าเต็มที่ก็5 วันนะครับผมสั่ง อะไรอะ หูฟัง บลูทูธนะครับที่สำหรับโทรศัพท์นะครับ ผมสั่งตั้งเมื่อวัน29นะครับ29 สิงหาคมตอนนี้สินค้ายังไม่เห็นมาแล้วครับ <laughs> ดูกันครับว่า สินค้าที่เราสั่งหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เอาตัดให้หมดเลยครับปื๊ด ปื๊ดปื๊ด นี่ท่านผู้ชม สมัยนี้เราจะไปห้างเราก็ลำบากครับสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตเอาครับ นี่ครับจะเป็นครีมมีรูปครีมอย่างนี้นะครีมสำหรับงานเชื่อมนะครับงานช่าง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม หน้าตาเป็นแบบนี้ เราแกะดูครับว่า ราคาก็ไม่แพงครับราคาก็ สำหรับตัวเขาก็ ไม่ถึง100นะครับ แต่ถ้าไปอยู่ในห้างเนี่ยผมว่า นู่นๆนะครับประมาณเกือบ200นะครับ เพราะว่ารวมค่าส่งแล้วก็126 บาทครับเมื่อสักครู่ที่เรา จ่ายเงินให้คุณน้อง บริษัทเคอรี่ไปนะครับ มีอะไรเอ่ยอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อ นี่ก็เป็นมีแถมนี่ให้มาให้เราด้วยนะครับไอตัวขันนี่นะฮะ เก็บไว้เล่น <laughs> หกเหลี่ยม อันนี้เป็นแผ่นทองแดงสำหรับพันอะไรนะ ดูหน้าตาใช้ได้ไหม สปริงโอเคไหมโอสปริงก็โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ไอตัวแบบนี้นี่ครับ นี่มีน็อตขันเข้าไปสองนี่มีน็อตขันเข้าไปสองตัว ปื๊ดปื๊ดนี่ครับ สองตัวจะเข้าไป เดี๋ยวเราคงจะไปเปลี่ยนนะครับ ถือว่า ราคาไม่ถึง100ครับท่านผู้ชม นี่ราคาไม่ถึง100รวมค่าส่งแล้วก็ มันไปแพงค่าส่งนะครับค่าส่งก็รวมเข้าไปแล้ว ก็ประมาณ126 บาทประมาณนั้นนะครับ ทิปให้คุณน้องไปเสีย10 บาท <laughs> ทิปให้พนักงานขนส่ง ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเรา ทำบุญทำกุศลเล็กน้อยครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะประกอบนี่นะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วครับวันนี้จะเปลี่ยนเพราะว่าที่เราใช้อยู่มันหมดสภาพแล้วครับ ของเก่าหมดสภาพ จากตัวนี้ก็ใส่นี่เข้าไป แบบนี้เข้าไป นี่มันก็เป็นแท่งทองแดงนะครับ แท่งทองแดงถือว่าจะดีกว่านะครับ ทองแดงหล่อนะครับผมว่านะครับทองแดงหล่อดีครับใช้ได้ครับ ดีกว่าเป็นพวกดีบุกถ้าเป็นดีบุกพวกอะไรอะ มันมีอีกอย่างนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับมันเป็นคล้ายๆอะไรอะเหล็กหล่อนะครับเหล็กหล่อ ก็ใช้ได้แต่ว่าผมดูแล้วนี่สปริงแข็งมากครับนี่ครับ สปริงด้านนี้นะครับ แข็งมากครับจับเนื้องานนี่สบายมากครับ จับลวดเชื่อมนะครับ ผมก็ทำงานเชื่อมเล็กน้อยแล้วครับงานเล็กๆน้อยก็ฝึกเอาครับฝึกเป็นช่าง เพราะบางครั้ง งานเชื่อมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไปจ้างเขาทำให้ช่างเขาไม่ทำให้ครับเพราะว่า งานมันน้อยงานไม่เยอะนะครับ ใช้ได้ครับไม่ล็อกได้ เดี๋ยวเราก็ จะไปเปลี่ยนเขาแล้วนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ถือว่า ได้สินค้ามาถูกใจแล้วครับ ราคาไม่ถึง100นะครับท่านผู้ชม ค่าตัวครับค่าส่งไม่พูดถึงนะครับค่าส่งไม่พูดถึง ก็ถือว่าสำเร็จครับ ใช้ได้ คลิปนี้ก็ คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศไปก่อนเนอะครับสำหรับ ใจภาษาล้านนาทางภาคเหนือของเขานะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ